รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมกิฟต์วัฒนากำธรทิพย์นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว เป็นรายการที่จะมาช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางความคิดนะครับในการประกอบธุรกิจในครอบครัว ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ จะถูกคลี่คลายในรายการของเรานะครับผ่าน commentator ทั้ง 3 ท่านที่จะมาให้คำแนะนำรวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่ง และผลโหวตของสมาชิกในครอบครัว และท้ายสุดครับคำตัดสินจากท่านประธานสูงสุดผู้ชี้ชะตา และแนะนำแนวทางในการประกอบธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะครับและตอนนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับท่านประธานสูงสุด ผู้ตัดสินชี้ชะตาประจำรายการของเรา ท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดร.เสาวณีย์ไทยรุ่งโรจน์ พบกับท่านประธานสูงสุดไปแล้วนะครับ มาพบกับ commentator ทั้ง 3 ท่านประจำรายการครับ ท่านแรกนั้นเป็นประธานเบนซ์ทองหล่อกรุ๊ปและยังเป็นนักบริหารธุรกิจระดับแนวหน้าของเมืองไทย คุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมทราบข่าวมาว่าคุณวสันต์เนี่ยไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยหอการค้า ให้นิสิตนักศึกษาฟังจริงหรือเปล่าครับ
ไปบ่อยไปบ่อย
ไปบ่อย ส่วนใหญ่เวลาที่เราไปเนี่ยเราจะบรรยายเรื่องอะไรครับ
ก็ทำไงให้เป็นเถ้าแก่ทำไงให้รวย
บอกแบบสั้นๆหน่อยได้ไหมครับว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
กว่าจะมาถึงจุดนี้
ครับ
ออกจากทองหล่อผ่านเพชรบุรีตัดใหม่ ผ่านอโศก
ครับแล้วขึ้นทางด่วนลงพระราม 9ลงดินแดงวิภาวดียูเทิร์นถึงมหาลัย
ดินแดง และยูเทิร์น
ขอบคุณคุณวสันต์มากครับวันนี้นะครับขอบคุณครับ มาถึงท่านที่2ครับท่านนี้เป็นอาจารย์ประจำสาขาผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และยังเป็นบรรณาธิการวารสาร UTCC International Journal of Business and Economics ดร.สุทธาวรรณ จีระพันธ์หรือว่าดร.แอนครับสวัสดีครับ ดร.แอนครับเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ
จริงๆก็รวบรวมบทความแล้วก็งานวิชาการค่ะ พวกงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับทางด้านบริหารธุรกิจ
ดร.แอนพอจะมีหน้าวารสารอะไรที่เหลือพื้นที่ผมได้ไปลงบ้างไหมครับ
โอ้สำหรับคุณกิฟนี่จัดพิเศษให้เลยค่ะ
พิเศษเลยนะครับ
ค่ะสันปกวารสารค่ะ
ขอบคุณครับมีคนไว้ด้วยสันปกขอบคุณมากครับ วันนี้ดร.แอนก็อยู่กับเราในรายการนะครับคุณผู้ชมครับมาถึงท่านต่อไปครับท่านนี้เป็น
ค่ะ
VJ พิธีกรมากความสามารถมาในรายการของเราหลายรอบแล้วนะครับคุณวชิระกรันวชิระสลันพัฒน์หรือว่า VJ ภาคครับ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีมาก
โอ้แน่นอนจริงๆออกกำลังกาย
ครับ
ผมเลือกที่จะเล่นโยคะผมเล่นโยคะนะผมเล่นทุก <coughs> วันจันทร์วันอังคารสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้
ครับ
<coughs> ไม่ค่อยเป็นอะไรชีวิตจะดีมากพี่จริงๆเราไม่เชื่อนะ
แล้วฮะ คุณเล่นทุกวันอะไรนะฮะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เล่นโยคะไฟ
เล่นแล้วมันได้อะไรฮะ
โอ้โหนี่กล้ามเนื้อแล้วก็หัวใจเนี่ย <coughs> ค่อนข้างดีหัวใจดีเลยพี่ไม่มีอาการ
เดี๋ยวคุณเล่นโยคะนะ
เล่นโยคะฮะ
คุณไปหายาแก้ไอโยคีกินด้วยนะ ไอตลอดแบบนี้หยุดเล่นแล้วไปหาหมอก่อนนะ
<laughs> นี่ไอไม่ไอธรรมดา
ไออะไรฮะ
I love you
โอเคโอเค
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปหาท่านประธานดีกว่านะฮะเรามาคุยกับท่านประธานสูงสุดเลยดีกว่านะครับ
กิฟชอบทานพิซซ่าไหม
พิซซ่าเหรอฮะ
จ้ะ
ผมเนี่ยชอบทานนะครับแต่คนที่ชอบมากกว่าผมเนี่ยคือภรรยาของผมครับ
แล้ว
ครับ
แล้วปกติถ้าเกิดว่าจะสั่งพิซซ่าให้ภรรยาทานเนี่ยนะจะสั่งหน้าอะไรจ๊ะ
ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าความรักสลัดผักความคิดถึงเฟรนช์ฟรายความคำนึงช่างคิดถึงและห่วงใย
รายการวันนี้นะมีธุรกิจที่มาเนี่ยเกี่ยวกับอาหารอิตาเลียนแล้วถ้าเกิดว่ากิ๊ฟเป็นคนรักภรรยาแบบเนี้ยถ้ากิ๊ฟสั่งพิซซ่าวันนี้นะประธานจะออกสตังค์ให้
อุ้ย ได้พิซซ่ากลับบ้านไปให้ภรรยาโอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบทำงานก่อนนะครับขอบคุณท่านประธานล่วงหน้านะครับขอบคุณครับ
จ้ะ
คุณผู้ชมครับธุรกิจในครอบครัวที่จะมาเปิดใจในรายการของเราในวันนี้นะครับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารอิตาเลียนครับใช้ชื่อแบรนด์ว่า PIZZAZO นะครับเป็นธุรกิจ สองสามีภรรยาที่ร่วมกันก่อตั้งขึ้นนะครับและวันนี้เกิดความขัดแย้งขึ้นแล้วครับจะเป็นความขัดแย้งอะไรนะครับเราไปทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันก่อนเลยครับ
ร้าน PIZZAZO ของเรานะคะจะเป็นร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนค่ะตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย 16 แล้วก็บรรยากาศของร้านเนี่ยจะเป็นแบบสบายๆแล้วก็ชิลๆค่ะส่วนครัวของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นครัวแบบเปิดซึ่งเวลาที่ลูกค้ามารับประทานอาหารที่ร้านเนี่ยนะคะก็จะสามารถมองเห็นเชฟเวลาทำอาหารได้ค่ะส่วนอาหารที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะคะก็แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นพิซซ่าแน่เลยนะคะแล้วส่วนอีกเมนูหนึ่งเนี่ยนะคะที่เป็น signature ของทางร้านเราคือกุ้งเคเจินนั่นเองค่ะร้าน PIZZAZO ของเรานะคะเปิดมา 5 ปีแล้วค่ะแล้วเปิ้ลว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะขยายสาขาสักทีเปิ้ลมั่นใจในประสบการณ์แล้วก็ชื่อเสียงของร้านเราค่ะเชื่อเปิ้ลไหมคะว่าถ้าเกิดจะขยายสาขาเนี่ยขยายได้ตอนนี้เลยค่ะเพราะร้านเราเนี่ยพร้อมมากๆค่ะ
คุณเปิ้ล นานๆมาครั้งหนึ่งอะค่ะทำงานเร็วค่ะคล่องแคล่วว่องไว
แต่ผมมองเห็นว่าร้านของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นบ้านและสวน มีเนื้อที่เกือบ1 ไร่ ถ้าเกิดจะขยายสาขาเนี่ยมันมากพอที่จะทำอย่างอื่นได้ เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยกับคุณเปิ้ลครับ ที่จะไปขยายสาขาในพื้นที่ข้างนอก
คุณนิวเป็นคนที่ใจดีนะคะ แต่เวลาดุเรื่องงานก็คือดุเลยถ้าผิดพลาด
คุณนิวจะรออะไรคะ ร้านอาหารของเราเนี่ยนะคะ อาหารก็อร่อยบริการก็ดีค่ะทำไมเราไม่ลองขยายสาขาให้คนที่อยู่ในพื้นที่อื่นๆเนี่ยเขาได้ลองรับประทานอาหารร้านของเราบ้างล่ะคะ มั่นใจหน่อยสิคะ เปิดมา 5 ปีแล้วนะนี่ใจเย็นไปหรือเปล่าคะ
ผมว่าผมไม่ได้เป็นคนใจเย็นนะครับ แต่ผมว่าคุณเปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วพูดเร็ว มันไม่ใช่ทางธุรกิจของผมครับที่คุณเปิ้ลคิด ผมว่าความสำเร็จของธุรกิจนะครับไม่ได้อยู่ที่จำนวนของสาขา ถึงยังไงถ้าเกิดจะขยายสาขาเนี่ยผมก็จะยืนยันนะครับว่าผมจะขยายสาขาในพื้นที่ที่เรามีอยู่ตอนนี้
รายการ The Family Business ขอต้อนรับคุณธัญญาธนัทและคุณเชื้อชาตินที วงศ์สวัสดิ์ประภาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
แล้วก็ต้องขอต้อนรับสมาชิกครอบครัววงศ์สวัสดิ์ประภาทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
เย้
มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจด้วยในช่วงท้ายจะต้องร่วมโหวตให้กับคุณนิวและคุณเปิ้ลด้วยนะครับผมจะให้เวลาในการเปิดใจของทั้งคู่นะครับคนละ2 นาที หลังจากนั้นนะครับจะให้ commentator แต่ละท่านนั้นตั้งคำถามถามข้อที่สงสัย โดยให้คุณเปิ้ลเปิดใจก่อน
อุ๊ย
นะครับ2 นาทีของคุณนะครับระหว่างนี้ให้คุณนิว
อืม ครับ
นั่งประจำที่พักก่อน
ได้เลยครับผม
นะครับเชิญคุณเปิ้ลกลางเวทีเลย
ค่ะ
นะฮะคุณเปิ้ลครับ คุณมีเวลาเปิดใจ2 นาที
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับคุณเปิ้ล
วันนี้นะคะที่เปิ้ลมาเนี่ยนะคะเพื่อต้องการขยายสาขาค่ะขึ้นไปบนห้างเนื่องจากว่าทางร้านเนี่ยเปิดมาประมาณ5ปีแล้วเราก็มีศักยภาพพอนะคะและอีกอย่างเปิ้ลเวลาแบบไปห้างใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าร้านอาหารที่เป็นพิซซ่าเนี่ยเราจะมีอยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้อแค่นั้นเองที่อยู่บนห้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิ้ลมีความมั่นใจว่าทางร้าน PIZZAZO ของเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดไปบนห้างเนี่ยจะต้องได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวเพราะว่าพิซซ่าของเราเนี่ยนะคะค่อนข้างที่รสชาติดีแล้วก็ยังมีอาหารอย่างอื่นนะคะพวกเป็นอาหารอิตาเลียนเนี่ยประกอบควบคู่ไปด้วยค่ะและอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเปิ้ลมั่นใจค่ะในฝีมือของสามีของเปิ้ลนะคะเขาสามารถที่จะเติบโตได้ขยายสาขาของเขาได้ไปได้อีกไกลมากและที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือว่าตอนนี้เรามีลูกน้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันจะต้องมีค่าเทอมต่างๆเนี่ยค่ะค่าอะไรอย่างเงี้ยอีกจิปาถะมากมายเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดว่ามันแค่สาขาเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่พอรายได้ของครอบครัวเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขยายสาขาไปเนี่ยนะคะมันก็จะได้เพิ่มรายได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะและอีกอย่างนึงเนี่ยนะคะที่ร้านอาหาร PIZZAZO ของเราที่อยู่ตอนนี้ที่สุขุมวิท16ใช่ไหมคะคือมันอยู่ตรงแยกอโศกเวลาแบบ ลูกค้าไปมาเนี่ยเราจะได้แค่ลูกค้าต่างชาติที่อยู่ละแวกนั้น หรือว่าลูกค้าประจำของร้านเรา เราจะไม่ได้ฐานลูกค้าอื่นๆนะคะ พวกแบบลูกค้าที่เป็นครอบครัวที่เวลาไปเดินห้าง หรือกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มวัยรุ่นต่างๆอะค่ะเพราะเวลาที่เพื่อนๆบอกเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาที่ร้านเรา
ค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
เชิญคุณเปิ้ลนั่งพักก่อน
โอเคค่ะ
นะฮะเชิญคุณนิวครับ คุณนิวครับ
ครับผม
คุณมีเวลา 2 นาทีเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับคุณนิวครับ
ครับ ผมไม่เห็นด้วยกับคุณเปิ้ลเลยนะครับ ที่จะเปิดร้าน Pizzazo เพิ่มที่บนห้าง อย่างแรกเลยเนี่ยที่ร้าน Pizzazo เนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ เนื้อที่ที่เหลือเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกโดยการที่เราเสียค่าเช่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ลูกค้าอาจจะนั่งได้ประมาณ 80 ท่าน แต่เราสามารถทำให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 130 ท่าน เพิ่มเก้าอี้ สร้างบริเวณร้านเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ผมก็เลยไม่เห็นประโยชน์ว่าจะขึ้นห้างไปทำไม ถ้าเกิดเรามีตรงนี้อยู่แล้วที่ทำให้มันดีขึ้น การที่คนเราออกไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยเยอะขึ้นมาเยอะขึ้น แต่ว่าการจับจ่ายใช้สอยด้วยอาหารของเราแล้วเนี่ยราคาเนี่ยก็ปานกลางถึงแพงอะคนที่จะไปทานเนี่ยครับเขาก็ต้องคิดถึงคำนึงแล้วว่าเขาจะจ่ายไหม ซึ่งเพราะว่าอย่างแรกเราใช้วัตถุดิบดีของดีใช่ไหมครับ เราก็เลย สามารถทำราคาให้มันลงมาที่ไปอยู่ในห้างไม่ได้ แล้วอย่างที่สองก็คือบรรยากาศในร้านเนี่ยมันเป็นบ้านอย่างสมมติตอนผมเด็ก ๆ หรือว่าหลาย ๆ ท่านเด็ก ๆ เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปทานข้าวในร้านอาหารใช่ไหมครับที่ไม่ได้บนห้าง มันยังได้ feel ที่ว่า เราไปทานข้าวกับครอบครัว แล้วก็ความอบอุ่นมันยังมี homey อยู่อะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ แล้วสิ่งที่คุณเปิ้ลบอกสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าเรามีลูกน้อยแล้วตอนนี้ไปถึงเราต้องการเงินเราอาจจะเจ๊งก็ได้ ใช่ไหมครับ ด้วยเศรษฐกิจณตอนนี้ เงินลงทุนไปลงง่ายจริง คิดง่ายลงง่าย เจ๊งก็ง่ายครับ
คุณเปิ้ลนะเชิญคุณเปิ้ลคุณนิว
ครับผมครับผมครับผมพี่กิ๊ฟ
เปิ้ลทางนี้
ครับ
ขยับมานิดนึงครับ
ครับ
ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งเถียงกันนะครับ ความขัดแย้งสรุปง่ายๆนะครับคุณเปิ้ลอยากจะเอาร้าน PIZZAZO
ค่ะ
ขึ้นห้าง คุณนิวไม่อยากขึ้นห้าง
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันสูง
ครับ
นะครับ มาที่ commentator คุณวสันต์ครับ เชิญถามได้เลยครับ สงสัยข้อไหน
คุณเปิ้ลเผลอตัวยังไงถึงเป็นเปลี่ยนแปลงสภาพกลายเป็นเมียไปได้
ครับ
คุณวสันต์ถามแบบนี้คุณเปิ้ลจะตอบยังไง ช่วงนี้พักสักครู่กันก่อนครับ
ทางคุณนิวการที่จะขยายสัก 30-40 โต๊ะนี่เรื่องง่ายไหม
เรื่องง่ายครับ
แล้วทำไมไม่ทำเลย
ปกติคุณเปิ้ลทำหน้าที่อะไรบ้างคะในร้าน นอกจากจะชิม
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ เซนไร น้ำดื่มช้าง ปตท.พลังที่ยั่งยืน